มื้อนี้ออกมาสวนผักป้าบัวศรีอีกแล้วค่ะ มาเบิ่งสวนกะหล่ำของเพิ่นบ่ได้ออกมาหลายมื้อ มาเบิ่งกะหล่ำของเพิ่นก็ห่อหัวแล้วค่ะ บ่แม่นใกล้สิได้ขายแล้วบ่ พุ้นน่ะ หัวใหญ่ขนาดเลยค่ะ โอ้ย ตอนซ่อนคัก บ่แพ้สวนเอ่อสวนผู้ซอยพงศักดิ์เลย งามคือกันค่ะ กะหล่ำบ้านข่อยนี่มีแต่หัวใหญ่ๆสวนใดก็มีแต่หัวใหญ่ๆ เห็นป้าบัวศรีเลาเฮ็ดอิหยังอยู่ทางนั้น มาเบิ่งค่ะ โอ้ย มีแต่หัวใหญ่ๆไปตอนซ่อน กะหล่ำบ้านซับตะลีมีแต่หัวใหญ่ๆ ที่จริงกะอันสวนเขาเจ้าคนอื่นกะหัวใหญ่คือกันล่ะเนาะ นี่โอ้ย ใหญ่หลายบ่แม่นสองโลสามโลพู้นบ่ ใกล้สิพอขายแล้วตัวนี้บ่แม่นพอขายแล้วบ่ เพิ่งจะสองเดือน ต้องให้สามเดือนเนาะ จั่งสิได้ขาย หลายคัก แต่ว่าก็บ่หลายเท่าอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านหลายกว่า ป๊าดมาเบิ่งหัวนี่ บ่แม่นสามโลแล้วบ่นี่ พู้นน่ะ อุ้ยใหญ่คัก ตาอ่อนซ้อนแหม เป็นตาหวานตากรอบดีขนาดเลย กำลังงามเลย เจ้าของสวนเพิ่นบอกว่าบ่งามเท่าอยู่ในบ้านเพิ่นว่า แต่ข้อยว่างามเด้ นี่ลองเอาไปกินจักหัวหรือยังนี่ บ่ฮู้ว่าสิหวานกรอบคืออยู่ในบ้านบ่ก็มันก็คือกันนั่นล่ะกะหล่ำนี่แหม เป็นตาออนซอน โอ้ย เบิ่งแล้วก็มีความสุข เฮ็ดอิหยังล่ะนั่น
กรีดร่องโรยผักบุ้งจีน
สิลงผักบุ้งจีนบ่
แม่น
แต่ก่อนหม้องนี้เป็นแปลงหอมแบ่ง
แปลงหอม
ขายหอมแบ่งเบิดแล้ว ลงผักบุ้งจีนต่อ หอมแบ่งเหลืออยู่บ่หรือว่าเบิดแล้ว
เหลือ
อันนี้คือหอมแดงค่ะ หอมแดงก็เป็นดอกแล้ว คือบ่เก็บดอกมันไปขาย
เก็บแล้วเมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อ เก็บมื้อก่อนนี่ ดอกกำลังกำลังเริ่มขึ้นกำลังมีค่ะ หอมแดงมีแต่กอใหญ่ๆค่ะ พุ่นน่ะเป็นตอนซ้อนคือหยังนี่
เหลือแม่ค้าเพิ่นหยุดแล้วหอมแบงแม่ค้าหยุดเอาแล้วเพิ่นว่ามันยาวเกิน
อ๋อ หอมแบ่งนั่นมันยาวเกินแม่ค้าก็บ่มัก
อืม ก็เลยเจ้า
มันงามหลายเขาก็บ่มักว่าติ
หยุดได้ถอนแล้วเลยเอาไว้ทำพันธุ์บัดนี้
อ๋อ บ่แม่นลงหัวแล้วบ่นี่
สิลงกะลาเงาเพิ่นค่อยตากออกตากออกล่ะ
เออ อ่า เงาลักษณะเงาของเพิ่นนี่จะเป็นงะงะ
อืม
เออ น่าสิลงหัวแล้วค่ะ
เออ
โอ้ยงามคัก ใบนี้บ่มีใบใหม่เลยค่ะ โอ้ยดูดูแลได้ดีคักนี่
นี่เล็ก เล็กๆน้อยๆอยู่
บ่ถือว่าหลายใบใหม่นิดหน่อย เพราะว่ามันมันบ่ขาดน้ำเนาะ
อืม
ถ้าขาดน้ำนี่มันสิใบใหม่
เก็บออกไปน้ำนี่แหละ
เก็บใบใหม่ออกบ่
อืม
ทางนี้ก็สิเป็นหอมแบง หอมแบงนี่ต้นสูงแล้วค่ะ แม่ค้าบอกว่าเวลาเอาไปกำมันบ่ค่อยบ่ค่อยได้ว่าซั่น เพิ่นก็เลยหยุดไว้ก่อนเพิ่นบ่เอาค่ะ และที่นี่ป้าบัวศรีนี่เพิ่นก็สิเอาไว้เฮ็ดแนวค่ะ อันนี้หอมแบง มันต้นสูงแล้ว นี่ค่ะ ถอนออกมานี่มันสิสูงกว่านี้ค่ะ หอมแบงก็งามงามค่ะ งามแฮงค่ะ บ่มีใบใหม่เลย เฮ็ดจั่งใดใบคือบ่ใหม่แหม ใหม่อยู่แล้ววะ ใหม่อยู่แต่ว่าก็เป็นส่วนน้อยแล้ววะ อากาศได้น้ำพอ ใบเลยบ่ใหม่ บ่คือของข่อย <laughs> ของข่อยละโอ้ยใบใหม่ใบเหี่ยวใบตกแต่แซะอยู่ เบิ่งแหน่ค่ะ โอ้ยเป็นตาออนซอนคักป้าบัวศรีนี่เซียนปลูกต้นหอมต้นกระเทียมอีหลีค่ะ พู้นนะ แปลงยาวไปทางนั้น ทางนั้นก็จะเป็นหอม หอมแดงค่ะ ทางนั้นกับกระเทียม มาเบิ่งอีกแปลงนี่ค่ะ โอ้ยแปลงนี้ยาวคักค่ะ งามคักคือกัน กำลังออกดอกค่ะ เพิ่นเก็บดอกมันไปขายนำ ได้ขายทั้งหัวขายทั้งดอกค่ะ มีรายได้สองทางเลยสองสองอย่างเลยค่ะ เป็นตอนซ่อนของเพิ่น ป้าบัวศรีเพิ่นก็สิเริ่มเก็บดอกขายค่ะ ดอกของหอมแดง รอไปอีกสักพักหนึ่งก็ได้ขายหัวแล้ว แต่เพิ่นสิบ่ขายต้น ที่จริงถ้าเพิ่นขายต้นก็มีคนซื้อต้นอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นเอาไว้ลงหัว เอาไว้เอาหัวมันค่ะ งามคักงามแน่ เจ้าของสวนก็ขยันค่ะ ลงมาเฮ็ดสวนลงมาตีแปลงผักแต่เช้าเลย สิลงผักบุ้งต่อไปว่าค่ะว่าซั่น อันนี้คือแปลงผักร้อยเมตรของป้าบัวศรีค่ะ อยู่ในนี่เพิ่นก็สิปลูกหอมปลูกกระเทียม หอมแบงหอมแดง แล้วก็ปลูกกะหล่ำค่ะ ตีแปลงผักแบบยาวๆไปเลยค่ะ นี่ค่ะกะหล่ำเพิ่นก็สิปลูกไว้ ปลูกไว้ไปทั่วทีปค่ะ ปลูกไว้นำข้างแปลงผัก นำริมแปลงผักจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ก็เกิดง่ายๆคืองามแท้ พุ่นนะคะ เป็นตอนซ่อนคือหยังนี่ค่ะ แปลงนี้ก็สิเป็นกระเทียมค่ะ กระเทียมก็ต้นใหญ่ต้นสูงงามงามเป็นตาลงหัวดีคือหยังนี่ค่ะ กระเทียมนี่เพิ่นสิบ่แตกกอคือจั่งต้นหอม นี่ค่ะ เพิ่นสิเป็นต้นไผ่ต้นมันอยู่ค่ะ นี่เป็นตาหัวใหญ่ดีอยู่ ต้นสูงสูง งามแฮงค่ะพุ่นนะสวนเพิ่น บรรยากาศก็ดีดี เช้าหนาวแล้วค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ร้อนแรง นำริมแปลงจั่งซี้ก็สิเป็นต้นกะหล่ำค่ะ สิปลูกไว้ ปลูกไว้อยู่กับหญ้าเลยค่ะ เราเอาหญ้าบ่ไหว นี่ จะฉีดยาฆ่าหญ้าก็บ่ได้ค่ะ เราก็เลยปล่อยจั่งซี้เลย แต่ว่ากะหล่ำเลาก็งามอยู่ ที่ปลูกไว้นำ นำริมแปลงจั่งซี้ เพื่อว่าน้ำมันเวลามันกระจายน้ำมันก็ถึง ถึงหม้องนี้อยู่ เราก็เลยเอากะหล่ำมาลงไว้ค่ะ พู้นน่ะยาวไปฮอดพู้นค่ะ มาเบิ่งความงามของแปลงผักค่ะ เบิ่งแล้วเบิ่งอีกค่ะ งามแฮงออนซอน บ่จักสิว่าจั่งใด มีแต่ใช้คำว่าออนซอน ออนซอนเปลืองหลายค่ะ บรรยากาศก็ดี มาเบิ่งแปลงผัก มาเบิ่งต้นผักงามๆจั่งซี้ โอ้ย มีความสุขอีหลีค่ะ ผักถูกน้ำหมอก ยามมื้อเช้า เบิ่งค่ะงามแฮง แปลงผักร้อยเม็ดของป้าบัวศรี เลาสิเฮ็ดแปลงยาวยาวจั่งซี้ล่ะนี่ พู้น ขยันคักเลา สิลงผักบุ้งต่อไปว่าซั้น กะหล่ำก็ใกล้สิได้ขายแล้ว งามคักกะหล่ำเลาก็ได้ หญ้าก็หลาย บ่มีเวลาถอนหญ้า ผัก อั่น ป้าบัวศรีนี่มีแต่งามงามค่ะ งามเทิงต้นหอม งามเทิงกะหล่ำ โอ้ย เป็นตาออนซอน ใช้คำว่าออนซอนอีกแล้วค่ะ พู้นน่ะเบิ่ง งามแฮง